ชอบมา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 
ในโนราไปแป๊บเดียวพอลบมาถึงไหลใส่แกปะนี่แล้ว
ปีทุน
โนรา
ปีทุนของน้องโดรา
โนรา
ปีทุน
โนรา โนรา เอ้กูเกลียดตาวิ่งเปลบกินว่าจัน
พี่ทุน
โนราอย่าจากผีไป
พี่ทุนเข้ามาโนรา
อย่าจากผีไป
โนราไม่อยากจากพี่ทุนไป
แล้วใจโนราต้องเดินบัลลี่
โลกโนราไล่คน
โนราจากผีไปแป๊บเดียวโนราม่องแล้ว เอ้ยมึงอย่าเดินหลายรอบเลยที่ จะเวียนไปเวียนมาอยู่ กว่ามึงนะไม่ใช่โนราแล้ว
โนรา
นายเป็นโนรูเลยบัดนี้
ที่โนราจริงๆนะคะ
นี่ เล่หน้าเล่ตาไกลๆปลอโนราในชัดกลึงมนุษย์กลึงนก
ใหญ่เวง
นี่
ใหญ่เวงเอ้าใหญ่เวง ใหญ่เวงใหญ่เวงเอ้าใหญ่เวงว้าวใหญ่เวง
ย่า
ว้าวใหญ่ไม่ต้องอย่าเล่นใหญ่เวงนั่นไปได้แล้วใหญ่เวงว้าว หยุดหยุดหยุด
หยุด เดี๋ยวเอ๊ะผมไม่เล่นที่นะ ผมเลิกนานแล้วนะ
ไอ้ไรไอ้ไร
เรา มาจับผมไหมอ่ะ
ไม่ใจมาจับ
มาจับไรอ่ะ
เดียวใหญ่เวงเดียวท่านมานี่
จานมาไหนโอ้จานมาใกล้ตัวจานไม่ใช่เล่นพวกแตงเรา
มาเด้ ใจเย็นๆไม่ใจนาย
อ๋อนี่ไม่ใช่นายเหรอ
ไม่ใจนาย
เราเป็นอะไรอ่ะ
ยาม มาแต่นาย
กว่าน่าจะเป็นยามเดียวหน้าห้องนายกวิสุทธ์ไหมนี่
ตก นายกควักมา
ควักมา
เอ็นหวักไปรษณีย์มาส่งแต่นายก
อ๋อนี่ไปรษณีย์มาส่ง มาส่งอะไรอ่ะ
มาส่งไอ้จดหมายไม่รู้จดหมายอะไรเอ็นหวักควักไปอย่าตกใจสิ เขาควักมา
ควักจดหมาย
จดหมายมีแต่จดหมาย
ตายตายจดหมายผิดซองซองนั้นเป็นของพี่ ซองนั้นเป็นของพี่แต่ถุงยางนี้นั้นเป็นของใคร
ไอ้ยะ
บอกพี่หน่อยได้ไหมถุงยางของใครทำไมใหญ่จัง
ไอ้ยะ
ได้ฟังอะสัญญาณจักจักเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย
ก็ควักจดหมายมา
พ่อจะไม่
เขาควักหมายใหญ่เว้งจากหน้าห้องนายกนู่ ถึงนายกวิชุต
นายกวิชุต
แกว่าหลกกันหลกกัน
โลกกัน
ควักไปให้ใหญ่เว้งที่ เชียงว่าเขามีได้โชว์มาให้ จาก อะไรก็
เหยียดปอมกี้
เดี๋ยว แป๊บเดียวควักเลย คือจะรูปเลยนะยายนะ
ฮะ
ผมอยู่เป็นยามหน้าห้องนายกวิชุต
ฮะ
ถึงมีจดหมายจากไปรษณีย์
บอกว่าไอ้ควักบอกจดหมายไปถึงนายกวิชุตกัน
ว่าปลือ
ปีหน้ารับรองอีเว้งที่
อ๋อรับรองเราเว้ง เดี๋ยวยายเดี๋ยว เราวิกไปหน่อย
ใช่
เห็นไหม โอ้ไอโนรานี่กี่ลักอ๋อ
หลักไอ้ไรมึงเหล่าเหรอ
เอาลักพลึกละโยอันแล้วเรา
ไอ้ไรมึงอะ
วิก
เราบอกมึงควักกูบ่อย
โอ้ควักแป๊บเดียวยายแป๊บเดียว แป๊บเดียว
อย่าเล่นหมากเล่งที่มุกปันนี้
ไอ้ละคนไปได้ไปแล้ว
ตาโด
ยาย
ฮะ
จดหมาย
จดหมายนะเหตุมันยังจ่าครุฑกูไม่ก่อยบ่ายเฉยเลย
ตดกระทินอบจ อ๋อไม่ใจ จดหมายกับยาย
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
ตรงก้าวเหล่าตาครุฑเหล่าไม่ก่อยบ่ายเฉยเลย
ข้อนายไปคว้าหน้าห้องนายกนะครับ
อ๋อนี่ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ๋อ
นายกรออยู่
ครับครับ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เล่กูเล่กูไม่ต้องเล่บัวยิง
เดี๋ยว แลกก้อนไม่โดจดหมายเคยจงมา
เล่ดีโบตรงนี่มั้งไหมแล้ว เลือกใบสั้น
เดี๋ยวเล่งเป็ดเป็ด อันแรกเป็นหนังรานล้วนปะนัน
อะไรนะ
แรกเป็นหนังราน
ปันเวลานางรานนะ
ร่างราย อย่าโจโจ้คุยงานแล้ว
อ๋อเชิญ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 
2 ปีแล้วนะแม่ ที่ลูกไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่เลย ไม่ได้กลับไปกินข้าวฝีมือแม่ ไม่ได้กลับไปสัมผัสไออุ่นจากอ้อมกอดแม่ คิดถึงแม่ที่สุดค่ะแล้วเสื้อ ที่ลูกซื้อให้แม่ใส่ได้ไหม ใส่แล้วสวยไหม แต่แม่ต้องสวยเพราะลูกตั้งใจเลือกมากๆแม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ออกไปข้างนอกแม่อย่าลืมใส่แมสนะแม่นะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆแล้วลูกจะรีบกลับไปหาแม่เร็วที่สุด
ลูกเป็นห่วง ใช้ลูกไปไข้ตัวอยู่
รักแม่นะคะคิดถึงที่สุดค่ะแม่ จากลูกพรทิพย์มณฑาศิลป์ลูกหนุ่ยของแม่ค่ะ
แม่เอ้ยลูกหนุ่ยแม่
นี่กูลงกันไหมนี่